แล้ว เฮ้ยถ้ำพิษไปก่อนเลยได้ อุ้ย นี่ครับผมถ้ำพิษนะครับ ได้ยาคูณสิบมาสามอันนะครับผม โอ้โห มาแล้วฮะถ้ำพิษนะครับผมนะนี่ โอ้โหแม่ตายตรงเดิมเลย มาทำไมเหลือแต่แมงป่องวะเนี่ยนะครับ อ่าแมงป่องก็ได้มานะครับผม อ้าว เฮ้ยแมงป่องสลบ เชี่ยนะครับผม โอ้โห โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมครับ AonglyTV เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะเรียกว่า Ongly ก็ได้นะเออ AonglyTV ก็ได้นะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะพาน้องครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Mobile หมู Brutal กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะอ่านี่ก็จะเป็นบ้านของพี่เองนะครับโอ้โหดูสิกีกาเต็มเลยนะก็เพราะว่าพี่มียาคูณสิบเยอะไง พี่ก็เลยจับสัตว์ได้แบบเยอะๆนะครับผมนะเออโอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องเข้าไปฟาร์มยาคูณสิบกันฮะนี่
Okay.
แค่มันได้เยอะๆอย่างนี้เลยครับผมโอ้ยผมมีร้อยเจ็ดสิบยาคูณสิบฮะตอนนี้แม่ นี่วิธีที่เราจะฟาร์มก็คือการเอ่อหา artifact นะผมนะจากถ้ำนะฮะ อ่าหลังจากที่ผมแบบ ไอ้นี่แล้วนะครับผมหลังจากที่ผมแบบเล่นมาจนแบบว่าโอ้โหลงไปทุกถ้ำเลยฮะนี่โอ้โหนี่ถ้ำที่จะมียาคูณสิบก็จะมีถ้ำนี้นะครับผมแล้วเป็นถ้ำเอ่อถ้ำพิษนะครับตัวนี้นะเออแล้วก็อันนี้จะเป็นถ้ำลาวาใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ อันนี้จะเป็นถ้ำกลาง map นะผมนะตรงกลาง map ตรงภูเขาอ่ะทุกคนโอเคอันนี้ก็จะมียาคูณสิบให้นะครับ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นถ้ำลาวาฮะอ่าก็จะมียาคูณสิบแล้วก็ปืนบูปินให้แล้วก็ crossbow นะครับผมนะสำคัญมากฮะในการเล่นตอนใหม่ๆฮะของผมเนี่ยเออถ้ำลาวานี่แบบ จุดเกิดผมเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำ hunter นะครับผมนะเป็นถ้ำง่ายๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะเออนี่ตรงอยู่แถวโซน easy medium นี่แหละนะฮะผมนะเออเป็นถ้ำ hunter นะครับส่วนถ้ำที่ให้ ยาคูณสิบมาเยอะขนาดนี้ที่ผมได้มาเนี่ยก็จะมี ถ้ำพิษนะครับผมนะอาที่ผมไปฟาร์มมานะเออถ้ำพิษนี่ให้มาแบบทีละสามอันเลยครับแต่ว่า มันจะสุ่มได้ถ้าบางทีมันก็ไม่ได้บางทีมันก็ได้ ember ด้วยนะเออนี่ทุกคนอ่าเดี๋ยวผมขอปิดซูมก่อนนะ ผมซูมหน้าจออยู่นะครับนี่โหมดซูมหน้าจอดูได้นะครับน้องๆอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยฮะซึ่งการฟาร์มในวันนี้ก็จะแปลกนิดนึงครับผมจะไม่ได้ลงถ้ำนะ ผมจะแบบตายเกิดในถ้ำเลยนะครับเพราะว่าผมไปวางเตียงไว้แล้วนะครับผมอ่าส่วนใครอยากรู้วิธีการวางเตียงในถ้ำก็ ไปดูในคลิปผมได้ครับไปหาดูก็ได้ครับในคลิปลงถ้ำฮะสอนลงถ้ำอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มฟาร์มกันเลยฮะว่าจะได้เท่าไหร่ฮะในวันนี้นะครับผมนี่ เดี๋ยวผมขอถอดชุดออกก่อนนะครับผมจะฆ่าตัวตายนะครับผมอันนี้เป็นโหมดหมีฮะโหมดของไม่ตกนะครับผมนะโหมดของ Brutal นะครับ อ่าเป็นโหมดหมีนะครับ นี่โอ้โหโดดลงมาไม่ตายเฉยนะครับผมเออเดี๋ยวผมขอไปกินเนื้อเน่ากับไอ้พวกกีก้านี่ก่อนฮะ นี่ก็จะมีสัตว์แถวนี้ด้วยนะครับผมนะตรงนี้ผมก็เอามาไว้ตรงนี้ด้วยบางทีมันชอบวาร์ปหายครับในบ้านเนี่ยผมเลยเอามา ปล่อยไว้ตรงนี้นะครับนี่อ่ะ โอเคตายไปครับผมกินเนื้อเน่าไปฮะ เลือดผมเยอะไงมันโดดลงมามันเลยไม่ตายนะครับโอเคถ้ำแรกที่ผมจะไปก็คือถ้ำอ่านี่เลยนะครับ อ่าจะเป็นถ้ำ พิษนะครับโอเค จะกลางแมปเหมือนกันฮะในป่าแดงไงนะครับผมเออถ้ำพิษนี่ต้องรีบเอาเลยครับผม artifact นะ นี่เก็บมาเลยนะครับ โอเค ส่วนใครยังไม่รู้วิธีลงเนี่ยไปหาดูกันได้ฮะในช่องผมนะเออ นี่ผมจะทำเป็น playlist ดีเลยดีไหมวะทุกคนนะ ทุกคนจะได้ดูแบบง่ายๆนะครับโอเคนี่เป็นถ้ำพิษนะฮะ โอเคเขาเก็บ artifact ไปก่อนอ่าเราตายเราจะไปเกิดถ้ำอื่นกันเลยนะครับ นี่ถ้ำต่อไปก็จะเป็นถ้ำ ไหนวะ ถ้ำ hunter เลยกันนะครับผมนะล่างสุดนะครับกลาง map เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ล่างสุดตรงกลางนะครับผมมาตรงที่เป็นสีฟ้าโอเคไปเลยนะครับ อ่าถ้ำนี้ก็จะให้ ยาคูณสิบมาเยอะเลยเอ้ยไม่ใช่อันเดียวนะครับเออ เยอะสุดก็จะเป็นถ้ำพิษนะครับผมที่ให้มานะ ตามที่สังเกตมา แต่มันจะสุ่มได้นะครับโอเคอันนี้เป็นถ้ำ hunter นะครับเก็บมาเลย นี่ผมวางเตียงแล้วก็สร้างบ้านไว้เลยนะเออดีสูตรนี้จะได้สบายๆนะครับ โอเค ทุกคนที่ติดตามผมมาเนี่ยจะรู้เลยฮะว่าพี่โอ้โหรวยยาคูณสิบมากนะครับใช้วิธีนี้ฮะ มาให้งูฉกเลยครับผม เออตายไปเลยฮะ งูแม่งก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยนะครับโอเคขั้นถ้ำต่อไปก็จะเป็นถ้ำลาวาแล้วกันนะครับ โอเคฮะไปผมตอนนี้เราก็ได้ไปลงถ้ำ hunter ไปแล้วนะครับผมนะอ่าต่อไปก็จะเป็นถ้ำลาวานะครับผมอ่าตอนนี้ผมรีเกมมาใหม่นะ เออเนี่ยลองไปเกิดถ้ำลาวาดิ หรือว่าจะเป็นแบบเดิมโอเคนี่เกิดได้แล้วนะผมนะเออเกมมาติด bug ฮะ โอ้โห bug มันโคตรเยอะเลยนะทุกคนนะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นนี่ artifact ของถ้ำลาวานะครับ อ่าส่วนใครยังหาวิธีลงไม่ได้ไปดูในช่องผมเลยนะครับตรงนะ สอนลงถ้ำลาวานะครับโอเค นี่ส่วนถ้ำต่อไปก็จะเป็นถ้ำเอ่อกลาง map นะครับโอเคครับผม ตรงไหนวะเนี่ยถ้ำกลาง map กูอยู่ตรงไหนโอเคตรงนี้แน่ๆ เดี๋ยวไปดูฮะถ้าไม่ใช่ก็เออดูใหม่โอเคนี่ใช่เลยนะครับผมน่าจะเป็นเหมือนแบบถ้ำ hunter ฮะแต่ว่าแบบ ถ้ำมันจะแคบๆกว่านะครับผมอ่าถ้ำ hunter จะกว้างๆนะครับแล้วก็สัตว์ในถ้ำนี้ก็ดุร้าย มากนะครับผมนะนี่มีงูมีตะขาบโอ้โห ตะขาบโอ้ถ้าใครกลัวแมลงนี่อย่า อย่าลงมาเลยนะ ผมที่จริงผมก็กลัวนะแมลงนะแม่งน่ากลัวดีนะครับ เฮ้ยเป็นหนึ่งนะผมเก็บ artifact มาแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะไปฆ่าตัวตายฮะถ้ำนี้ก็จะมีเจ้าแบบเมกาโลซอรัสนอนอยู่ด้วยครับนี่นี่นี่เดี๋ยวผมปลุกมันให้ตื่นโอ้โหเรือสองร้อยแปดสิบห้าเลยเหรอ โอ้โหโคตรโหดเลยเออเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวมาจับให้ดูฮะเมกาโลซอรัสนะครับส่วนก็ โอเคก็จะหมดแล้วนะผมทั้งทั้งสี่ถ้ำนะครับผมที่ให้เอ่อ ยาคูณสิบนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปเกิดเสาเขียวนะครับเพื่อแลก artifact นะครับผม มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้ ยาคูณสิบกี่อันนะครับ อ่า มาละเกิดตรงเสาเขียวผมวางเตียงไว้เสาเขียวด้วยนะครับจะได้เกิดไวๆนะครับ ในเซิร์ฟออนไลน์อาจจะทำไม่ได้ฮะอย่างนี้ น่าจะทำได้แค่แอดมินนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแลก artifact อันแรกกันเลยนะครับผมนะอ่าจะเป็น artifact ของถ้ำพิษนะครับที่ว่าได้เยอะสุดนะครับผมนะได้ทีละสามเลย อ่ะเดี๋ยวเราสุ่มไปเลย มา ขอยาคูณสิบสามอันนะครับ ฮึบ ได้ไหม โอ้โหไม่ได้ฮะโอ้โหได้ผง ember มานะครับแล้วก็บูปินดาบนะครับผม โอเคส่วนต่อไปก็จะเป็นถ้ำ hunter นะครับโอเคแลกไปเลย มาถ้ำ hunter นี่ต้องได้แล้วล่ะนะครับเออ รอบแรกฮะนี่รอบแรกจะได้ไหม ฮึบโอเคไม่ได้นะผมนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นถ้ำลาวาต่อไปเลยฮะ มา ต้องได้แล้ววะนะครับผม ฮึบ ได้ไหมโอเคครับผมได้ยาคูณสิบมากล่องหนึ่งนะครับผมนะ smoothing แบมนะครับผมใช่ไหมมันอ่านอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> โอเคถ้ำต่อไปก็จะเป็นถ้ำกลาง map นะครับโอเคฮะ อ่าแลกมาเลยครับ ได้ยาคูณสิบมาแล้วนะครับป๋องหนึ่งนะครับผม โอเคไม่ได้ฮะเราได้บูปินเกราะคริสตินมานะครับผม มาเดี๋ยวเราใส่ ยาคูณสิบกับผง ember ไว้ในตัวนกเราก่อนนะครับอ่าแล้วมันเวลาตายมันจะได้ไม่หายนะครับผมนะใส่ไว้ก่อนเราได้มาหนึ่งกระป๋องแล้วนะมารอบต่อไปให้เป็นรอบที่สองฮะเดี๋ยวผมจะทำแบบเดิมเลยนะครับผมนะเข้าไปในถ้ำแล้วก็เอา artifact ออกมานะครับหรือบางช่วงนี่ผมอาจจะได้ตัดคลิปออกไปนะ นี่ช่วงที่ผมเอาไปเอาเนี่ยนะครับ มันจะนานหน่อยนะครับผมนะ แต่ก็ดีกว่าไปลงเองนะครับผมนะทำอย่างนี้ เราสามารถตายเกิดแล้วก็วาร์ปไปเลยนะครับอ่าถึงถ้ำพิษแล้ว อ่าอันนี้จะเป็นรอบที่สองแล้วนะครับผมจะได้ไหมเอ่ยนะครับ โอเค ผมฟาร์มไอ้นี่อยู่เรื่อยๆนะครับผมนะผมฟาร์มพวกเหล็กพวก อันนี้เอาไปย่อยสลายเนี่ยผมก็ได้ยาคูสิบมาเยอะมากนะครับ โอเคลงถ้ำ hunter ฮะต่อไป ว่าแบบบูปรินโล่อะไรประมาณนี้ผมก็ไปย่อยนะครับแล้วก็ได้เหล็กมานะครับ แล้วก็การหา artifact นะครับผมนะ มันก็ให้ ยาคูณสิบผมมาเยอะเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นถ้ำ hunter นะครับเดี๋ยวมาตายตรงเดิมเลย มาทำไมเหลือแต่แมงป่องวะเนี่ยนะครับ อ่าแมงป่องก็ได้มานะครับผม อ้าวเฮ้ยแมงป่องสลบ เชี่ยนะครับผม โอ้โหผมจะต้องไปหาที่ตายแล้ว นี่ตรงนี้ตรงนี้โอเค เฮ้ยผมต่อยแมงป่องสลบเลยโคตรเอานะครับผม แม่ อย่างฮาเลยฮะนี่เดี๋ยวไปเกิดถ้ำลาวาต่อเลยนะครับ โอ้คนอะไรต่อยแมงป่องสลบฮะแม่งโคตรตึงเลยนะครับผม เฮ้ยอย่าบอกว่าเกมบั๊กอีกแล้วครับผมถ้ำลาวาโอ้โหเรียบร้อยให้เกมบั๊กอีกเช่นเคยนะครับผมแม่ถ้ำลาวาแล้วนะครับผมโอเค แม่นะครับชอบติดบั๊กจริงนะครับผมเกมนี้โอ้โห บั๊กแปลกๆมันก็จะเกิดขึ้นนะครับผมนะแล้วมันก็ไม่หายด้วยนะแล้วก็ไม่มีวิธีแก้ด้วยนะครับ เออนี่โดดลงลาวาไปนะครับผมเก็บ artifact มา อ่าเดี๋ยวเราไปถ้ำกลาง map กันนะครับผม ถ้ำอันตรายมากๆนะถ้ำนี้ โอ้โหตะขาบไม่น่ากลัวนะผมไม่กล้าไปจับมันเลยนะผมแม่งแบบยึกยืยยึกยืยอ่ะทุกคน เออ นี่ตรงเตียงผมอะตรงนี้โอเคตรงนี้ก็จะไม่มีสัตว์ฮะอ่าสามารถเกิดได้ นี่ ฮึบโอเคโดดข้ามงูมา <laughs> กด artifact โอ้โหเรียบร้อยโคตรถึงนะครับผมโคตรตึงเลย โอ้โหพี่ทำไมมึงเร็วจังเลยนะครับ <laughs> กูดูไม่ทันนะครับผมเออไอ้เมกะโลอีกแล้วตัวนี้เวลหกสิบปลุกแม่งให้ตื่นกวนตีนห้ามนอนพวกมึงอ่ะนะครับ แถวนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ยเออตรงนี้เป็นบ่อจระเข้นี่หว่า โดดลงแม่งเลยศาสตร์นี่ไงจระเข้พวกนี้ก็จะเป็นจระเข้ล่องหนนะครับสามารถมาจับกันได้โอเค อ่าก็จะหมดทั้งสี่ artifact นะครับเดี๋ยวเราไปเกิดเสาเขียวครับผม เดี๋ยวเราแลกกันนะ จะได้เท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวผมจะตัดช่วงที่ผมหาออกแล้วกันนะผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะมาแลกให้ดูแล้วกันนะครับเอาเอาแค่ตอนแรกนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่ฮะ มา ถ้ำพิษมาเลยนะครับผมแลกมาเลย ได้ไหมเอ่ย ลงมาที่จริงเรากดเข้ากระเป๋าดูเลยก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าผมอยากลุ้นอย่างนี้ไงโอเคไม่ได้อีกแล้วโอ้โหถ้ำพิษนะครับถ้ำต่อไป hunter นะครับ hunter ตกมาแล้ว hunter ตกมาแล้วเฮ้ย โอเคผมถ้ำ hunter ได้มาแล้วครับ Smoothing Balm ครับหรือว่ายาคูณสี่ครับอันหนึ่งนะครับผม หาถ้ำต่อไปก็จะเป็นถ้ำลาวาฮะ มา จัดมาเลยถ้ำลาวานะครับผมนะ บูปรินปืนก็ได้ เดี๋ยวไปย่อยเอาเหล็กนะครับ โอเคผมได้ Smoothing Balm นะครับผมยาคูณสิบห้าอันหนึ่งครับผมนะ แล้วก็ crossbow นะครับแบบบูปรินนะครับโอ้โหได้มาสองอันแล้วทุกคนนะครับ นี่สองยาคูณสิบแล้วนะครับ ฟาร์มง่ายๆเลยนะ นี่ อันนี้ก็จะมาแจกสูตรส่วนตัวฮะที่ผมใช้อยู่ประจำครับ เวลายาคูณสิบหมดนะครับผม อ่าอันนี้ทำกลาง map ก็ได้มาแล้วผมโอ้โหหนึ่งอันนะครับผมนะรวมสมุดเป็นเท่าไหร่เป็นสี่อันฮะสองรอบนี่เป็นไงสี่กระปุกเลยนะครับ แม่โอเคเดี๋ยวผมจะกระโดดฆ่าตัวตายแล้วก็ไปเก็บ artifact นะครับผมนะเดี๋ยวเราไม่แลกกันนะครับผมนะ ไป โอเคผมอันนี้ก็จะเป็นรอบที่สามแล้วนะที่เราจะเอามาแลกนะครับผมนะเอา artifact มาแลกนะครับอ่ารอบที่สามแล้วนะครับผมนะอ่านี่ผมก็เก็บมาแล้ว ถ้ำพิษมาเลยขอยาคูณสิบสามกระป๋องได้ไหมอันเดียวเนี่ยนะครับ <laughs> เฮ้ย มา โอ้โหยังไม่ได้ฮะถ้ำพิษแม่ ยังไม่ออกนะครับผมนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นถ้ำลาวาฮะต่อไป มา แม่ถ้ำพิษยังไม่ออกแล้วฮะ เราไปเก็บกันมาสามครั้งแล้วนะยังไม่ออกนะครับ โอเคถ้ำลาวาก็ไม่ออกฮะได้แค่บูปินปืนกับ blueprint crossbow นะครับ damage ก็แรงใช่ย่อยเลยแน่ๆนะครับผม ประมาณ สองสามร้อย นี่แหละนะครับ ฮึบ ได้ไหมโอ้โหถ้ำ hunter อีกแล้วฮะโอ้โหโชว์ตึงแล้วผมถ้ำ hunter ได้มาอีกหนึ่งนะครับผมนะ หนึ่งยาคูณสิบนะครับอ่าถ้ำกลาง map ทีนี้จัดมาถ้ำกลาง map ขอหน่อยขอหน่อยนะครับ เออ แม่ฟาร์มทั้งสี่ถ้ำรวดเดียวเลยนะครับผมโอเคหุ้ย ถ้ำกลาง map ให้ ember มานะผมนะได้ได้กี่ ember เนี่ยโอ้โหได้มาประมาณสาม ember ใช่ไหมนะครับผม อ่าเราได้ยาคูณสิบมาแล้วแล้วก็บูปินนี่เก็บไว้เก็บไว้นะครับโอ้โห crossbow damage เจ็ดร้อย เออนะครับผมนะอ่า โอ้โหได้ยาคูณสิบมาห้าอันแล้วนะครับผมจะสิบอันแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อฮะ เด้งดึงเลย โอเคผมอันนี้ก็จะเป็นรอบที่สี่แล้วนะครับผมนะที่เราไปเอา artifact กันมานะครับโอเค มาแลกกันเลยฮะเดี๋ยวผมจะแลกรัวๆเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โหจะ แลกแลกแลกโอเคผมได้มาแล้วนะครับผมนะยาคูณสิบอันหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ไม่ได้เลยโอ้โห รอบ รอบนี้ fail ฮะรอบนี้ fail ฮะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะไป แลกรัวๆอย่างนี้เลยแม่ นี่ ฟาร์มกันแบบหน้าด้านๆ <laughs> เรียกว่าฟาร์มกันแบบหน้าด้านๆนะครับผมนะเออ ไป โอเคผมตอนนี้ก็จะเป็นรอบที่ห้าแล้วนะผมนะอ่ามาแล้วว่ะเจอกันอีกแล้ว เฮ้ยถ้ำพิษไปก่อนเลยได้อุ้ยนี่ครับผมถ้ำพิษนะครับได้ยาคูณสิบมาสามอันนะครับผม โอ้โหมาแล้วฮะถ้ำพิษนะครับผมนะนี่โอ้โหแม่แล้วก็บูปินดาบด้วยฮะ มา แลกกันเลยอุ้ยสี่อันแล้วผมโอ้โห เป็นไงห้าอันแล้วผมนะอ่าแป๊บเดียวครับผมห้าห้าทีห้าห้าที ห้ารอบได้สิบเอ็ดนะครับผมห้ารอบได้สิบเอ็ด smoothing แบบนะครับ โอ้โหแม่ เอาเรื่องฮะเดี๋ยวผมขอเอาอีกรอบดึงด้วยกันมามามาเอาเลยหลายรอบเลยนะครับผมวันนี้ โอเคผมอันนี้ก็จะเป็นรอบที่หกแล้วนะผมในการแลก artifact ฮะมาจัดมาเลยถ้ำพิษครับโอ้โหไม่ได้ฮะถ้ำพิษโอ้โหถ้ำกลางหมีก็ไม่ได้โอเคมามาจัดมาเลย แม่รอบนี้ไม่ได้ยาคูณสิบสักกระป๋องหนึ่งนะครับผม <laughs> รอบที่หกครับผมเจ๊งครับเจ๊งโอเค รอบหน้าเจอกันรอบหน้าแล้วกันไป โอ้โหรอบนี้เจ๊งฮะหมดเลย โอเคผมวันนี้ก็จะเป็นรอบที่เจ็ดแล้วนะผมนี่เดี๋ยวมาแลกกันเลยนะครับ มาจัดเลยถ้ำพิษอีกแล้วนะครับผมถ้ำพิษอีกเช่นเคยโอ้โหไม่ได้อีกแล้วนะครับ เฮ้ย ถ้ำกลาง map เราได้นี่ด้วยได้เอ่อ ember นะครับผมได้มาสาม ember อีกแล้วนะครับ มาโอ้โหได้ไปแล้วผมอันนึงนะครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวแลกกันไปเรื่อยๆฮะ โอเคแลกจักสิบรอบนี่ดีไหมนะครับผมเออเอาเยอะๆเลยมาได้สิบสองมาแล้วนะครับผมได้สิบสองอันแล้ว ยาคูณสิบเนี่ย มันต้องใช้ดวงด้วยฮะผมในการแลกนะ บางทีก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้นะครับ โอเคผมอันนี้ก็จะเป็นรอบที่แปดแล้วนะครับผมในการแลก artifact ฮะโอ้โหแลกกันจนมืดเลยนะครับโอเคไม่เป็นไร แลกไปเลยถ้ำพิษฮะโอ้โหไม่ได้มาเดินเข้าถ้ำพิษแม่โอ้โหไม่ได้อีกแล้วถ้ำกลาง map โอเคผมถ้ำ hunter ได้มาอันนึง โอ้โหถ้ำลาวาก็ไม่ได้ฮะเฮ้ยรู้สึกว่าผมจะได้ ember จากถ้ำพิษด้วยว่ะนะครับสิบอันนะครับผมอ่าเป็นที่สิบนะครับ เป็นที่สิบเจ็ด ember นะครับผม ไปลุยกันต่อฮะรอบที่เก้าครับผมต่อไปฮะ โอ้โหมันจะสุ่มได้มาอย่างนี้แหละนะครับผมนะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับต้องขยันฟาร์มฮะถ้าฟาร์มทั้งวันแน่นอนฮะได้แน่นอนครับผมโอ้อัดเลยยังโอเคอัดเลย <laughs> โอ้ยครับผมวันนี้ก็จะเป็นรอบที่เก้าแล้วผมอัดเดี๋ยวเราแลก artifact กันไปเลยนะครับ ดำพิษไม่ได้อีกแล้วนะครับชิบหายโอเคลาวาโอ้โห ถ้ำกลาง map ก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้ำ hunter ก็ได้โอ้โหแม่ เยี่ยมยอดแต่ผมได้มาอีกแล้วสามอันนะครับผมนะ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูข้างหน้าฮะรอบสุดท้ายนะครับผมนะอ่ารอบที่สิบนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ฮะ โอเคผมอันนี้ก็จะเป็น artifact รอบสุดท้ายแล้วเราเป็นรอบที่สิบฮะเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผมเราจะได้ artifact ไม่ใช่เราจะได้ยาคูสิบกี่อันนะครับ มาเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับโอ้โหถ้ำพิษไม่ได้นะครับผมแม่มาแล้วครับถ้ำ hunter มาแล้วโอ้โหไม่ได้ฮะ โอ้โหไม่ได้นะครับผมได้มาอันเดียวฮะได้จากถ้ำ hunter นะครับ แม่ โอเคครับผมนะนี่เก็บไว้ในตัวเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับโอ้โหหนักเชี่ยนะครับผม นี้ต้องทิ้งพวกอันนี้ก่อนนะครับผมเกาะนี้มันแบบมันน้ำหนักเยอะฮะนี่ทิ้งไปเลยโอเคพอบินได้นะครับผมอ่า โอเคครับผมส่วนพวกบูปินอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเอาไปย่อยสลายไปเป็นเหล็กเอานะครับ แล้วก็เอามาแปรรูปมาใช้เป็นอย่างอื่นได้นะครับผมนะโอเคครับผมมา เรามาดูกันครับผมเราได้เท่าไหร่นะ โอเคผมนี่เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราได้เท่าไหร่ฮะนี่โอ้โหได้มาสิบเจ็ดอันนะผมนะแล้วก็ผง ember ด้วยเจ็ดสิบห้านะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นแท่งชุบนะครับนะอ่าจะได้จากถ้ำถ้ำพิษนะครับอ่าอันนี้เป็นแท่งชุบชีวิตนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมวางให้ดู อ่าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยสวยๆเลยนะอ่าวางแบบนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะสวยๆ อ่าโอเคส่วนพวกบูปรินนี่ก็สามารถเอามาย่อยสลายได้กลายเป็นเหล็กแล้วก็เอามาใช้ทีหลังนะครับ อ่าผมจะเอาแค่นี้นะ ผง protein dust กับเอ่อแล้วก็นี่ smoothing balm ในสิบเจ็ดอันครับหรือว่ายาคูณสิบนั่นเองฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาเก็บไว้นะครับผมอ่าได้มาสิบเจ็ดอันนะครับผม โอเคผมนี่โอ้โหเพิ่มมาเป็นเป็นร้อยแปดสิบเจ็ดอันฮะถ้าเราแบบฟาร์มทั้งวันเนี่ยนะครับผมนะเหมือนพี่แต่ก่อนเนี่ยพี่ฟาร์มทั้งวันเลยนะ เออกว่าจะได้มานะครับผมนะ นี่ก็คิดดูเอาแล้วกันนะครับผมร้อยอันนะครับผมฟาร์มอันนี้ผมฟาร์มสิบรอบได้ประมาณสิบเจ็ดอันนะครับผมนะอ่าเราลองลองคิดเอาแล้วกันว่าพี่ฟาร์มไปเยอะเท่าไหร่ฮะอ่าส่วนมากผมได้จากถ้ำพิษนะครับผมนะสามปอกนะครับผมอ่า แล้วก็ได้ ember มาด้วยครับผมยี่สิบเจ็ด ember ฮะโอ้โหอย่างคุ้มเลยฮะ โอ้โหเป็นไงครับผม โอเคผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปเกม Ark Mobile หมู Brutal ในวันนี้ฮะวันนี้พี่ก็พาเราไปฟาร์มเจ้าแบบ เอ่อยาคูณสิบนะครับผมนะอ่าให้มันได้เยอะๆเลยนะครับผมนะอ่าและก็ได้มาสิบเจ็ดอันนะครับผมในการฟาร์มสิบรอบนะฮะโอ้โหต้องขอบคุณน้องๆที่ติดตามรับชมกันมานานขนาดนี้นะครับผมนะโอเคขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผม โอเคครับผมบ๊ายบายครับโอ้ยูนิคอร์นยูนิคอร์นเนี่ยสวัสดีนะครับ